เห็นไหม ความแตกต่างในหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของสังคมนี่คือคนทำงาน
ฮะขยันเนาะขยันมาก
ภาพมันก็เรียบอยู่แล้ว
ครับผม
คุณเต้งทำอะไรครับ
ทำงานครับ
นี่คนทำงานต้องอย่างนี้รถพับผ้าหรือจะมีเกม
อันนี้เสแสร้งครับผมพอ action ปั๊บแกล้งทำกันครับผม
แล้วรถเนี่ยจะเข็นไปเข็นมา
แล้วเราอะทำจริง
ทำจริงครับดูจริงคนไหนผิดพลาดครับผมเรียกมาตักเตือนที่บ้าน
แต่ไรป้ายสีอ่ะ
เดี๋ยวได้ตักเตือนที่ไหนนะ
ตักเตือนที่บ้านครับผม
ไปตักเตือนที่บ้าน
โอ้
ออกไปคนนึงนั่นอ่ะเป็นไงอ่ะ
ไม่เชื่อฟังไง
อะไรนะ
ไม่เชื่อฟังนี่ไงตามอง
ผ่านน้องๆตั้งใจทำงานนะเด็ก
ๆแล้วคืนนี้ไปเอาเงินพี่
เอาอีกแล้วไปเอาเงินอีกแล้ว
กองทุน
ไม่มีอะไรไปเอากับเขาไม่มีเงินไปเอากับเขาไม่มีรถไปเอากับเขา
ครับผม
ๆเข้าสู่เกมของเรามาพร้อม
แหมคุยนอกเรื่องกันมานะสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ วันนี้รู้สึกจะ แปลกๆเนาะ
แปลกๆหน่อยมีบ้านเพราะว่าอันนี้เปรียบเหมือนสวรรค์ไงเพราะฉะนั้นวันนี้เกมเราก็คือเรื่องของบุญ
ทำไมล่ะ
บุญหล่นทับบุญหล่นทับแล้วแต่ท่านจะรับไว้ได้หรือไม่คือฟ้าประทานให้แล้ว
รับบุญรับตาย
แล้วก็รับไว้เถิดแต่จะรับได้หรือไม่อ่ะวิธีการจับคู่เสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งท่านเข็นหนึ่งท่านนอนถือตะกร้ารอรับบุญเอาไว้ข้างบนจัดไว้3ชีวิตแล้วก็มีลูกบุญปล่อยลงมาเราจะนับบุญที่อยู่ในตะกร้าเท่านั้นแต่ไม่นับมีเวลารับบุญ30 ลูกใครจะได้มากกว่ากันคู่ใครดีก็แล้วแต่ท่านเลือกเอาเองนะครับไปเลยครับเชิญเลย
ผม
ขอ โอ้โหเดี๋ยวทำไมคุณเท่งเขาเป็น ผู้หญิงมาเลือกเขาตลอดเวลาเลยอ่ะ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1ได้หนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ยิ่งยงเขาเลือกยิ่งแย่ไปแล้วอ่ะ
ใครยิ่งแย่
ยิ่งยงยิ่งแย่
อายเรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะพี่เท่ง
โอ้โห
อันนี้รูปร่าง
มาก
สมส่วนกันดี
โอ้โหอึด แจ็คเลือกใคร
พี่หนุ่มก็ได้ครับ
แจ็คอ๋อแจ็คคู่กับเจิด แจ็คกับตุ๊กกี้อ่ะตุ๊กกี้คู่ใคร
ไม่เลือก
เลือกกันได้ไหมคะ
เลือกกลับเลยเป็นผู้ช่วยเสริม
เพศเดียวกัน
เพศเดียวกันแล้วไงหนูชอบเพศตรงข้าม
แล้วแต่
ใครเล่นก่อน
สีเราก่อนก็ได้
ใครจะนอนจะสลับได้หมดเลยพร้อมนะสีเขียวก่อนนะครับผมพลบุญพร้อมแล้วนะพลบุญมาแล้วลูกที่หนึ่งมาแล้วปั๊บโอ้โห
ได้นะเข็นได้
2 ลูกเลยนะที่ปล่อยมา2ยังไม่ได้เลยนะนับไปแล้ว2นะฮะต่อไปใครจะปล่อยครับ
ผมเองมาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
ไปสองไปสองโอ้โห ลูกนี้ดีแล้วไม่ได้ลูกนี้ดี มาแล้ว4 ลูกยังไม่ได้เดียวโอ้โห5แล้วยังไม่ได้เลยอ้าวลูกที่6
แล้ว
ได้ไปแล้วแต่ละ มาแล้วครับไปแล้วไปแล้ว2ไปแล้ว2ไม่ได้แล้วได้มาแล้ว3ของเยอะไม่ มาแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไป มาแล้วมาแล้วไม่ได้ครับ22แล้วได้
ฮะ
ให้ปล่อยตะกร้าโยนไม่ได้
ก็ไม่บอกกันน่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเอ้ายังไม่ได้24 24 25แล้ว เข้าหูเข้าหูเข้าหู5 ลูกสุดท้าย
มือ
ไปมาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่เข้าครับ26แล้ว2 ลูกสุดท้ายมาแล้ว โยนไม่ได้โยนไม่ได้
พี่มันไม่ได้อยู่แล้ว
ลูกสุดท้าย ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป
มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทีมคุณแจ็คได้ไป3 ลูก
3 ลูกสีต่อไปสีอะไรครับ น้ำเงินลงมาตกลงคุณแท่ง30 ลูกนะครับ
ครับผม
มา
ไป
ถือดีๆต้องถือดี
มือเราเปียกมันก็ลื่นนี่น้อง
ๆระวังลื่นระวังลื่น
ระวังด้วย
ไปทำไมอ่ะ
มันจบปะ
มันยังไม่พร้อมใช่ ก็รออยู่เนี่ยเท่
ใช่ทำไมมันเปียก
พร้อมนะครับ30 ลูกทีละลูกใครจะปล่อยบอกก่อนนะฮะเพราะไงก็จะได้เข็นไม่ได้พร้อมไปแล้วครับลูกที่หนึ่งใจเย็นมาใครก่อนมาแล้วครับลูกกี้ครับมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับลูกที่สามครับไม่ได้ครับเอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้สี่แล้วครับโอ้ยห้าแล้วเลยครับหกแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วแปดแล้วเก้าแล้ว10แล้ว11แล้ว12แล้ว12แล้ว4 เขาบอกให้ปล่อยมาเทเลนี่อันนี้บุญไหลมาเทมา
ไม่
ก่อนหน้านี้ก็ทำบุญมาเยอะไงทำบุญมาเยอะแล้วผมเห็นลูกสุดท้ายโดนนี่นะครับหงายหลุมเลยครับ
เปล่า
โอ้โห
เยอะ30แล้ว
ผมประมาณ500-600 ลูกแล้วครับ ทำไมมีบุญอย่างนี้ มาไหว้เขาเร็ว
บุญมาแล้วกลัว
คะแนนได้ไป0 ลูก
สีแดงนะครับมา พร้อมแล้วครับ ยงพร้อมหรือยง
ยงพร้อมแล้วครับ
ยงพร้อมแล้วพร้อมรับไปเลย พร้อมแล้ว
โอ้ยเละเละเละ อะไร
เร็วเร็วเลย10 ลูกเดี๋ยวนะ เกมบ้าบอคอแตกแล้วเนี่ย
จำได้ไหมตอนเราเริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าบุญ เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ใช่สงคราม มันใกล้กันมาก ตาค้างแล้ว ตาค้างเลย ตาค้างแล้ว ตาค้างแล้วเมาถูเมาเมาถูเมา เอามาสรุปคะแนนหมดแล้วเรียบร้อย
เหนื่อยมากเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมีกระเด็นด้วย อ้าวมาสรุปคะแนน
สรุป
โอ้ย
พอแล้ว
ตกลงสีแดงได้เยอะที่สุด
สรุปคะแนนนะคะสีแดงได้ไปถึง 6 ลูกเลย สรุปคะแนนทั้งหมดนะคะคุณแจ็ค0คะแนน
แจ็ค0คะแนน
และคุณอาย0คะแนน
อาย0คะแนน
ส่วนคุณยิ่งยงมี1คะแนน
1คะแนน